สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky เนาะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูเรื่องของ möchten นะคะ möchten ในภาษาเยอรมันเขาใช้กันยังไง และเป็นคำที่ใช้ง่ายที่สุดเลยนะคะ และใช้บ่อยด้วยนะคะในภาษาเยอรมันเนาะใช้กันยังไงในภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมีตารางให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบชอบท่องแล้วได้ <laughs> ชอบท่องแล้วเรียนได้เร็วนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบเฮ้ยขี้เกียจท่องนะคะ วันนี้ก็จะมีเทคนิคให้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ So อันดับแรกนะคะเราก็ต้องดูก่อนเนาะว่า möchten ตัวนี้มันมีชื่อหรือว่าความหมายของมันคืออะไรนะคะmöchten นะคะความหมายของมันก็คือต้องการและอยากได้ เวลาเราอยากได้เราต้องการอะไรก็ตามนะคะ เราสามารถใช้คำนี้ได้เลยเนาะแล้วคำนี้มัน ใช้ทั่วไปนะคะ เช่น ฉันอยากได้ รถสักคันนะคะ เราสามารถเติมคำว่า gern ใส่เข้าไปได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวที่มีชื่อว่า möchten แปลว่าต้องการ ฉันต้องการ ฉันอยากได้ บอกไปเลยค่ะ จำคำนี้ไว้เลย ใช้ได้ใช้แน่นอนนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาดูโครงสร้างของมันนะคะ โครงสร้างของมันเนี่ยมันจะบวกกับคำกริยาอีกตัวหนึ่งทันทีนะคะคำกริยาตัวนี้นะคะ จะต้องมี an นั่นก็คือไม่มีการผันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ จะไม่ผันนะคะตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่มี an เนี่ยทุกคนจะต้องเอามันไปไว้ข้างหลังนะคะ ข้างหลังของประโยคเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะคะ ใน ตอนต่อไปนะคะ จากนั้นค่ะเรามาดูตัวที่มีชื่อว่า ตำแหน่งของมันล่ะนะคะคำว่า möchten เนี่ยตำแหน่งของมันจะอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญนะคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่า และก็ตัวที่มีตัว w อยู่ข้างหน้า ประโยคบอกเล่าคืออะไร ประโยคบอกเล่าก็คือการเล่าอะไรให้ใครฟัง การบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกเราไม่ได้ถามเหมือนภาษาไทยเลยนะคะ ถ้าเราบอกใครสักคนเนี่ย เราจะต้องเอาคำว่า möchten ตัวเนี้ยที่เราจะพูดที่เราจะทำเป็นโครงสร้างเนี่ยนะคะ หรือว่าทำเป็นประโยคเนี่ย จะต้องเอามันไว้ตำแหน่งที่2นะคะ และก็อีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือตัวที่มันมีชื่อว่าคำถามที่ขึ้นต้นอ่ะเมื่อกี้บอกเล่าเนาะ ตอนนี้จะเป็นคำถามนะคะคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ตัวอักษรตัว W นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ ตัวอักษรตัว W ตัวนี้นะคะ W ตัวนี้มีตัวไหนบ้างนะคะ นั่นก็คือพวก wann wie was wo wer warum นะคะ ใครที่ไหนอะไรอย่างไรนั่นเอง นั่นแหละเขาเรียกว่า คำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว W เพราะฉะนั้นคำว่า möchten จะต้องอยู่หลังคำเหล่านี้ทุกครั้งนะคะ จะต้องอยู่หลังคำเหล่านี้ทุกครั้งเนาะ นี่ไงคะ มันมีตัว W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  หมดเลย เห็นไหมคะ ตัวนี้นะ โอเค จากนั้นค่ะ ถ้าเป็นคำถามปกติคำถามธรรมดานะคะถ้าเดี๋ยวเอาตัว W ก่อนเนาะตัว W ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่านะคะ เราตั้งคำถามด้วยตัว W เราจะต้องตอบเป็นประโยคหรือกลุ่มคำเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นคำถามตอบ ja หรือว่า nein ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คำว่า möchten เนี่ยจะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 1 เท่านั้นนะคะ จะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 1 เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเนาะคำถามในภาษาเยอรมันมันมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 คือ W คือมีตัวที่มีชื่อว่าตัว W เนี่ยอยู่ข้างหน้านะคะ คือตัวนี้นะคะ อันที่ 2คำถามก็คือถามตอบ ja nein ตอบใช่หรือไม่ใช่จบเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะตอบประโยคเพิ่มเติมได้ แต่ยังไงถ้าเขาถามตัวเนี้ยตัวตำแหน่งที่ 1 หรือว่าคำกริยาจะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย ทุกคนจะต้องตอบ ja nein ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเรามาดูโครงสร้างกันดูซิ ก่อนที่เราจะไปดูโครงสร้างเราต้องดูตารางก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจได้ขึ้นชื่อว่าคำกริยาแล้ว möchten เนี่ยมันเป็นคำกริยาแบบพิเศษนะคะที่มีชื่อว่า Modalverben คำกริยาช่วยนั่นเองเนาะถ้าขึ้นชื่อว่าคำกริยาช่วยนะคะ มันมีเทคนิคในการท่องตารางนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู So เรามาดูตารางกันก่อนค่ะ ตารางของเราประธานคนที่อยู่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะ คนที่อยู่ตำแหน่งที่ 1 หรือสิ่งที่อยู่คำที่อยู่ตำแหน่งที่ 1 คือประธาน ประธานของเรามีใครบ้างนะคะ Ich du เธอนะ ich ฉัน er เขาผู้ชาย sie เขาผู้หญิงนะคะ es มันนะคะ wir พวกเรา ihr พวกเธอ Sie ใหญ่ใหญ่ที่ไหน เราต้องเป็นคุณหรือพวกคุณเท่านั้นนะคะ Sie ตัวนี้มันจะเขียนตัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี Sie เล็ก Sie เล็กตัวนี้กับ Sie เล็กตัวนี้ต่างกันยังไง เราจะรู้ว่าตัวนี้เป็น Sie ผู้หญิง หรือเราจะรู้ว่าตัวนี้เป็น Sie พวกเขาทั้งหลายได้ยังไง โดยการดูคำกริยาค่ะ สังเกตดู Sie ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคำกริยามันจะอยู่ตรงนี้เราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ อันเนี้ยมันแปลว่า Sie ผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าคำกริยามันเป็นแบบเนี้ยมี an ปุ๊บนะคะ Sie ตัวนี้จะแปลว่าพวกเขาทั้งหลาย อันนี้คือความแตกต่างของมันที่เราจะได้รู้ว่า เอ้ย อันนี้ Sie ผู้หญิงนะ อันนี้ Sie พวกเขาทั้งหลายนะคะ so จากนั้นค่ะ จากนั้นเรามาดูกันค่ะ เอ้ย หลายคนอาจจะชอบท่อง ท่องแล้วจบเลยนะคะ ก็คือท่องเลย ich möchte นะคะ möchte ออกเสียง 3 เสียงนะ möchte นะคะ ตัวนี้นะ ch ch อยู่หลังสระเอนะคะ มี umlaut จะออกเสียงเป็น นะคะแต่ถ้า CH ออกเสียง สระเอออกเสียง ถ้า CH อยู่หลังปากเรามันยิ้มนะคะยิ้ม มันจะออกเสียงเป็น กับตัวที่มีชื่อว่า Umlaut มันจะออกเสียงเป็น แต่ถ้า CH อยู่หลังปากกลมปากจูนะคะอูโอนะคะเสียงตัวนี้จะออกเสียงเป็น ทันทีเขาเรียกว่า ich laut นะคะ und ach laut เนาะโอเค so ich เทคนิคถ้าใครอยากจะท่องแบบนี้ก็ได้ตีตารางท่องเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าขี้เกียจหรือว่ามีเวลาน้อยนะคะแนะนำเลยค่ะนี่ ich คำกริยาที่มีชื่อว่า Modalverben นะคะ Konjunktiv 2 และก็ Präteritum 3 ตัวนี้ Modalverben Konjunktiv 2 แล้วก็Präteritum หรืออดีตที่ใช้เขียนนะคะเราจะจำแบบนี้ค่ะนั่นก็คือ ich ใช้ยังไงนะคะ RCS จะใช้อย่างนั้นเห็นไหมคะมันไม่เหมือนตัวอื่นนะถ้าเป็นคำกริยาที่แบบปกติใช่ไหมคะเราก็จะ ich ก็จะคู่กับ a du s t r c s คู่กับ t ตัว t นะคะแต่ถ้าเป็นคำกริยา Modalverben Konjunktiv 2 และก็ตัวที่มีชื่อว่า Präteritum ich ใช้ยังไง RCS จะใช้อย่างนั้นย้ำอีกทีนะถ้าใครแบบเรียนมาระดับหนึ่งแล้วนะคะอันนี้จะเป็นเทคนิคอันนี้คือสรุปนะคะ so เราก็มาดูค่ะ ich คู่กับ a แล้ว RCS ก็ต้องคู่กับ a ด้วยนะคะแล้วก็ wir กับ c ใหญ่ c เล็กตัวนี้มันจะใช้เหมือนกันนะคะส่วน ihr ก็เติม t ธรรมดา du เติม st นะคะถ้าใครขี้เกียจแบบตีตารางท่องนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอ่ะเรามาดูกันก่อนความหมาย ich möchte หมายความว่าฉันต้องการเนาะถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันต้องการ ich möchte gern ใส่ gern เข้าไปได้นะคะ ich möchte gern อะไรดีล่ะถ้าเป็นภาษาพูดก็ ein Buch นะคะอยากได้หนังสือสักเล่มนะคะหรือ เธออยากได้ในภาษาเยอรมันก็คือ du möchtest นะคะเขาผู้หญิงเขาผู้ชายแล้วก็มันอยากได้ต้องการก็คือ er möchte sie möchte หรือว่า es möchte นะคะ พวกเราต้องการพวกเราอยากได้เราก็จะใช้ wir möchten นะคะพวกเธอต้องการ ihr möchtet มี t อยู่ข้างหลังก็คือตัว RCS มันไม่มี t เห็นไหมคะมันจะผันแบบ แปลกๆนิดนึงนะคะแล้วก็ C ใหญ่ C เล็กค่ะคุณหรือพวกคุณพวกเขาทั้งหลายนะคะเราก็จะใช้ sie möchten นะคะเวลาเราแต่งประโยคเราก็ต้องผันตามประธานนะคะขึ้นชื่อว่าคำกริยามันผันทุกตัวเลยนะคะ คำกริยาสำคัญที่สุดในภาษาเยอรมัน ขึ้นชื่อว่าคำกริยาไม่ว่าจะเป็นคำกริยาไหนก็ตามปกติไม่ปกติคำกริยาแบบ Modalverben คำกริยาแบบKonjunktiv 2 หรือว่าอาจจะเป็น ตัวที่มีชื่อว่า Präteritum นะคะพวกเนี้ย เราจะต้องผันขึ้นชื่อคำกริยาผันทุกตัว ผันกับใคร ผันกับประธานทุกตัวเลยนะคะโอเค ผันยังไงก็คือ ich คู่กับ a แบบเนี้ยนะคะที่มันอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราไปดู โครงสร้างกันบ้างนะคะเราจะทำโครงสร้างอยู่ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือบอกเล่าเราบอกใครสักคน แบบที่ 2 ก็คือการตั้งคำถามตอบ ja nein นะคะโอเค อันดับแรกนะคะเราดูก่อนนะคะเราดูก่อนการบอกเล่านะคะเราจะต้องเติมจุดจุดตัวนี้จะแปลว่านะนะคะส่วนตัวนี้จะแปลว่าใช่ไหมเครื่องหมายคำถามใช่ไหมมันปกติกับภาษาไทยของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่ไหมจากนั้นค่ะเราก็จะมาดูค่ะมาดูเลยนะคะว่า จากตารางนับจากตารางนะประธานอยู่ตำแหน่งที่1นะคะแล้วก็คำกริยาอยู่ตำแหน่งที่2นะคะแล้วก็กรรมต่างๆอยู่ตำแหน่งที่3แล้วก็คำกริยาที่มันมี an อยู่ตำแหน่งท้าย เห็นไหมคะ an หมายถึงอะไรมายังไงก็อยู่อย่างนั้นก็ให้มันอยู่อย่างนั้นไม่ต้องทำอะไรมันไม่ต้องไปผันนะคะประโยคในภาษาเยอรมันจะมีผันแค่ตัวเดียวก็คือตัวเนี้ย Modalverben จะผันเป็นตัวแรกเลยนะคะจากนั้นเราจะมาทำให้มันเป็นคำถามกันบ้างค่ะทำให้เป็นคำถามเราก็แค่สลับที่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะเราไม่สามารถที่จะถามตัวเองได้เราก็เลยใช้ du นะคะเราจะสลับที่กันเอา ich เนี่ยเปลี่ยนเป็น du ก็ได้หรือจะเอา ich ลงมาก็ได้นะคะแต่ว่าคำถามมันจะแปลกก็เลยเอาเป็น du มาเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็เอาคำว่า möchten ไปไว้ข้างหน้าเพราะว่าอะไร อันนี้คือการบอกเล่าคนฟังเขาก็จะอ๋ออ๋อ ja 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 แค่นี้นะคะแต่ถ้าเราถามปุ๊บเขาจะเริ่มตอบละอ่ะ Möchtest du Deutsch lernen เธออยากจะเรียนภาษาเยอรมันใช่ไหม นะคะตอบยังไงคะ Ja นะคะ ถ้าเขาบอกว่า Ich möchte Deutsch lernen ฉันจะเรียนภาษาเยอรมันเราตอบไหมไม่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือคำกริยาก็คือ möchten มันต้องการคำกริยาอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะคะก็คือตัวที่มี an นั่นเองนะคะแล้วก็คำที่มี an เนี่ยจะต้องอยู่ท้าย ในภาษาเยอรมันมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ช่อง 2 3 4นะคะ4ช่อง ช่องที่1คือประธานประโยคบอกเล่านะพูดถึงประโยคบอกเล่า ช่องที่ 2 คือคำกริยา Modalverben ก็คือ möchten ช่องที่ 3 คือกรรมนะคะกรรม ช่องที่ 4 คือคำกริยาอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีการผันใด ๆ ทั้งสิ้น คำกริยาไม่ว่าจะคำไหนก็ตาม ถ้าอยู่ข้างหลังจะไม่ผันเลยนะคะ ยกใส่ยกมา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 เอามาใส่เลยนะคะ ไม่ว่ามันจะมีกี่ตัว ปกติแล้วมันจะไม่เกิน 3 ตัว 4 ตัวประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยคยากๆอ่านยากๆหน่อยเนาะ ส่วนนักเรียนจะเติมอะไรก็ตามจะต้องเติมตรงช่องกลางอ่ะช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 ใช่ไหมคะ จะเติมวันนี้พรุ่งนี้เร็วๆนี้ตอนนี้จะต้องเติมตรงนี้เสมอ ตรงนี้เขาจะมีกฎของเขาคือ TK Molo ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาเวลามาก่อนสถานที่อะไรอะไรอะไรต่อๆกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะจะเติมอะไรก็ตามจะเติมได้แค่ช่องนี้เท่านั้น ช่องอื่นเหมือนเดิมห้ามไปแตะต้องโดยเฉพาะคำกริยา แต่ต้องไม่ได้นะคะ ถ้าเราไปจับมันไว้ตรงนู้นเอาไว้ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ประโยคบอกเล่าจะกลายเป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามจะกลายเป็นประโยคบอกสั่งนะคะ มันจะเปลี่ยนที่ร่างทันทีเปลี่ยนจากเราอยากจะถามแต่เราไปบอกเขาความคนเข้าใจก็เข้าใจผิดอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้คือลักษณะของมันเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปดูตัวอย่างนะคะ เราถึงจะรู้ว่าเราจะไปต่อยังไง <laughs> โอเค เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เราจะมาแต่งประโยคกันนะคะ ประโยคของเราในวันนี้เราถ้าเกิดใครเรียนใหม่ๆ ระดับ A1 และก็ A2 นะคะ ขอแนะนำให้นึกเป็นภาษาไทยเวลาเราจะแต่งประโยคนะคะ แต่ถ้า B1 เนี่ยจะเริ่มมีคำศัพท์ที่แบบค่อนข้างยากขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น A1 กับ A2 หรือระดับต้นๆเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะนึกเป็นภาษาไทยได้ เช่น เราอยากจะบอกว่าฉันต้องการนะคะ ฉันต้องการในภาษาเยอรมันคืออะไรนะคะ แล้วก็ไปซื้อของอ่ะเราตั้งไว้ฉันต้องการไปซื้อของเนาะ มี 2 ตัวนะคะ ฉันต้องการไปซื้อของ เรามาดูคำว่าต้องการกันก่อนค่ะ ฉันต้องการเราก็ต้องไปดูตารางของเราใช่ไหมคะ ตารางของเราก็คือ ich möchte เห็นไหมคะ ฉันต้องการคือ ich möchte ich คู่กับ a นะ มันไม่ได้คู่กับตัวอื่นนะคะ แล้วถามค่ะเรามาทำด้วยกัน ไปซื้อของในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย ลองนึกดูสิคะ ไปซื้อของในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย ในการเรียนคำศัพท์นะคะ เราจะเรียนแค่คำเดียว เราจะเขียนไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียน2คำขึ้นไป ต้องเป็นคู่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  แล้วเวลาเราบอกว่าไปซื้อของเราก็ต้องมี2คำ ถ้าคำเดียวเนี่ยจะยากนิดนึงนะคะ ถ้าเราเรียนคำศัพท์เนี่ยเราอยากจะรู้ความหมายว่าเฮ้ยอันนี้มันหมายความว่ายังไง เราก็ต้องเป็นพื้นฐานเราก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าเฮ้ยอันนี้มันหมายความว่ายังไง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ จากนั้น พอเราเก่งมาระดับหนึ่งเราจะเอาคำเหล่านี้มาแต่งประโยค เราจะต้องจับมา2คำจับมาคำเดียวแต่งประโยคยากนะคะ เพราะฉะนั้นไปซื้อของก็คือ Einkaufen gehen ฉันต้องการมีนะฉันต้องการไปซื้อของนะ เพราะฉะนั้นเลยมีจุดตรงนี้นะคะ Ich möchte ไปซื้อของไปคือ gehen gehen จะต้องอยู่สุดท้ายตลอดเลย ต้องอยู่ข้างหลังนะคะ มี en มีคำกริยา 2 ตัวในประโยค gehen จะต้องเป็นคำที่อยู่ท้ายเสมอ มันจะมีหลายคำเลยค่ะ ที่มันมี gehen ติดมาด้วยนะคะ เช่น schwimmen gehen einkaufen gehen นะคะ reiten gehen นะคะ พวกเนี้ยนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ ซื้อของก็เอามาไว้ตรงนี้ einkaufen เห็นไหมคะ ไม่มีการผันใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าคำกริยามันจะอยู่กี่ตัวก็ตาม ผันได้แค่ตัวเดียวคือตัวนี้นะคะ จากนั้นค่ะเรามาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไป พวกเราต้องการออกกำลังกาย ลองนึกดูสิคะว่า พวกเราต้องการในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไง เขาเขียนว่ายังไง เขียนเลยก็ได้นะคะ พวกเราต้องการออกเสียงให้ถูกนะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วย ขอคำว่าออกกำลังกายด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่าง ออกกำลังกาย พวกเราต้องการคือ wir möchten นะคะ มี an อยู่ข้างหลัง เพราะว่า wir คู่กับ an ใช่ไหมคะ แล้วออกกำลังกายล่ะ คำเดียวไม่พอนะ ข้างหลังเนี่ยจะต้องจะมีอยู่ประมาณ 10% นี่แหละ แค่ตัวเดียว แต่ว่าถ้าส่วนมากแล้วนะคะ มันจะมี 2 คำ จะต้องเอา 2 คำ ออกกำลังกายในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย เรียนคำเดียว เขียนประโยคไม่ได้นะคะ จะบอกว่า Sport เฉยๆไม่ได้ Sport มากับคำว่า machen treiben นะคะ Sport machen กับ treiben เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเอาคำง่ายๆก่อนก็คือ machen นะคะ Sport มากับ machen เสมอ จะเป็นมากับ essen อย่างเงี้ยได้ไหม Sport gehen ไม่ได้นะ ไม่ได้ Sport ตัวนี้ไม่มี der die das ไม่มีใดๆอะไรอยู่ข้างหน้านะคะ มันจะมากับ machen ออกกำลังกายในภาษาเยอรมันคือ Sport machen เวลาเราจะมาเติมเราก็มาเติมเลยนะคะ มันจะง่าย ถ้าไปจำทีละตัวแล้วเอาคำมาต่อต่อต่อเหมือนจิ๊กซอว์เนี่ยยากนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวอย่างตัวต่อไป เขาต้องการไปทำงาน แล้วก็มีคำว่าตอนนี้ในประโยคด้วย ลองนึกดูสิคะว่าเขาเอาเขาเป็นผู้ชายแล้วกันนะคะ เอาเขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาต้องการเอาเป็นผู้ชาย จะบอกว่ายังไงดี So, ja, genau. Er möchte นะคะ เพราะว่า er ตัวนี้มันเหมือนกับ ich เลยนะคะ ich ใช้ยังไง RCS จะใช้อย่างนั้นใน Modalverb หรือกริยาช่วยตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น er möchte ไปทำงานตอนนี้ ไปทำงานตอนนี้ ไปทำงาน โอเคยะได้ไหม ได้อยู่แล้วนะคะ So เราจะเอาคำว่าตอนนี้ ตอนนี้มันเป็นเวลา ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เลยนะคะ มันเป็นเวลา เพราะฉะนั้นเวลาจะต้องอยู่ใกล้กับคำกริยาช่วยเป็นตัวแรกนะคะ เวลาจะต้องอยู่ใกล้ที่สุดกับ möchte นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ พรุ่งนี้ วันนี้ เมื่อวานนะคะ จะต้องอยู่ใกล้กับตัวนี้มากที่สุดนะคะ จากนั้นไปทำงานล่ะคะ มันมีหลายคำ แต่วันนี้จะเลือกใช้การขับรถไปนะคะ ขับรถไปเราจะใช้ zur Arbeit fahren นะคะ ไปทำงานคือ zur Arbeit fahren นั่นเอง so ข้อ 4 ค่ะ คุณต้องการจะพักร้อนใช่ไหม เราแอบมีคำว่าใช่ไหมนะคะ คุณต้องการ คุณต้องการเขียนเลยค่ะ เขาพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมัน แล้วมันมีคำว่าใช่ไหมนะคะ ถ้ามีคำว่าใช่ไหมเนี่ย เราจะทำยังไง แล้วพักร้อนในภาษาเยอรมันคืออะไรคะ คำศัพท์เด้งขึ้นมาค่ะ พักร้อน So ja ถ้ามีคำว่าใช่ไหมปุ๊บ เราดูประโยคแรกลองเปรียบเทียบประโยคแรกกับประโยคตอนประโยคข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 นะคะ เราจะเอาคำว่า möchten มาก่อนค่ะ เพราะว่ามันเป็นคำถาม อันนี้มันเป็นบอกเล่านะคะ แต่อันนี้มันเป็นคำถาม เพราะฉะนั้นเราจะเอา möchten มาก่อนนะคะ möchten Sie นะคะ ไปพักร้อนล่ะคะ พักร้อน Urlaub machen นะคะ พักร้อน Urlaub ไม่มี den ไม่มี in ไม่มีอะไรทั้งนั้นอยู่ข้างหน้านะคะ จะใช้กับ machen เห็นไหมคะ เวลาเราจำพักร้อนคือ Urlaub machen พักร้อนมันไม่ได้แปลUrlaub มันแปลว่าพักร้อนละค่ะ แต่ว่ามันเป็นความหมาย แต่ถ้าเราจะเอาคำมาแต่งประโยคเนี่ย เราต้องจำ Urlaub มันมากับ machen เสมอนะคะ ค่อยๆเก็บไป เราต้องเก็บนะคะ เพราะว่าการเรียนภาษาเราต้องใช้เทคนิคเก็บนิดนึงนะคะ เราเห็นเราก็จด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 ใส่ปากกาสีแดงนะคะ เพราะว่าตาของเราชอบอะไรที่มันเป็นสีสี ถ้าเป็นขาวดำเนี่ยจะเริ่มเบื่อเบื่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถทำได้เนาะ เธอต้องการไปเที่ยวใช่ไหม ไปเที่ยววันนี้ขอใช้คำว่า Ausflug นะคะ เธอต้องการลองแต่งประโยคดูสิคะ เธอต้องการ เธอต้องการ มีคำว่าใช่ไหมด้วยนะ อย่าลืมนะ มีคำว่าใช่ไหมด้วย โอเคยะเธอก็คือ möchtest เนาะตัวนี้นะคะ möchtest นะคะตัว t ตัวนี้ทุกคนสามารถออกเสียงควบกล้ำได้ t กับ d มันเสียงเดียวกันนะคะ แค่ t เนี่ยจะมีแค่ลมออกมา t t แต่ d เนี่ยมันลำคอเส้นเสียงข้างในมันจะเสียงดังนะ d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  นะคะ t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  นะ d เออเออเออนะคะเสียงอยู่ข้างใน โอเคmöchtest du นะคะ แล้วก็ไปเที่ยวบอกแล้วเมื่อกี้ว่าใช้คำว่า Ausflug ละกัน ไปเที่ยวใช้ Ausflug คำเดียว มันไม่ได้ เราต้องมีอีกคำหนึ่ง Ausflug ใช้กับคำกริยาตัวไหนเอ่ย ใช้กับคำว่า machen นะคะ Ausflug จะต้องติดคำว่า einen มาเสมอนะคะ einen Ausflug machen เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ ถ้าจะจำว่าออกไปเที่ยวไปเที่ยวกินกาแฟกับเพื่อนออกไปเดินชมทิวทัศน์สวยงามหรือออกไปเที่ยวในเมืองกับเพื่อนนะคะ ในตัวเมืองของกับเพื่อนเนี่ย เราจะใช้คำว่า einen Ausflug machen นะคะ มากับ machen เสมอ Möchtest du einen Ausflug machen นั่นเองเนาะโอเค โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้กันไปแล้วสรุปนะคะ ตารางในตัวที่มีชื่อว่า möchten ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่สำคัญเนาะ เวลาเราจะแต่งประโยคเราต้องทำให้มันถูกนะคะ ich คู่กับ a r c s ก็ a นะคะ ตรงนี้ du s t นะคะ wir en แล้วก็ c I c เล็ก en แล้วก็ ihr ตัวนี้มันจะชอบมากับ t นะคะ จากนั้นก็ดูความหมายค่ะ อยากจะแต่งประโยคแบบนี้เราก็ดูความหมายเอาภาษาไทยเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ดีๆ แล้วไปเรียนภาษาแล้วต้องไปจำคำศัพท์ที่แบบไม่มีการแปลใดๆทั้งสิ้น มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราไปเรียนในหนังสืออย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าคำว่านี้มันแปลว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่านะคะวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆ คนได้เนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ถ้าใครสนใจคอร์สเพิ่มเติมนะคะ ก็มีให้นะคะ มีระดับ RI RY แล้วก็ BI นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น R 2 อ่ะมันมี RI R2.1 R2.2 นะคะ แล้วก็ BI.1 BI.2 นะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะเรียนระดับไหนนะคะ ถ้าส่วนราคานะคะสามารถสอบถามได้ที่ LINE นะคะ ไม่แพงค่ะ ส่วนแม่แล้วก็จะ 990 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคอร์สใหญ่หน่อยก็ 3,990 บาทนะคะ มันก็มีหลายคอร์สให้เลือกนะคะ แล้วใครสะดวกเนาะ ถ้าใครทำงานก็แนะนำให้เรียนวิดีโอดีกว่านะคะ เป็นแบบจะมีสารบัญให้นะคะ ในของ R2.1 A2.2 จะมีทั้งหมด 20 21 20 บทนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ แล้วมีการบ้านด้วยนะ การบ้านก็ต้องส่งแล้วก็ตรวจตัวต่อตัวด้วย ตรวจเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ โอเค วันนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าคำว่า möchten มันใช้ยังไงนะคะ ในระดับ A2 แล้วก็ A1 ก็มันโผล่มาตลอดนะคะ แล้วก็คือมันมีให้เราเรียนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่มีพื้นฐานหรือว่าถ้าไม่ได้ปูพื้นฐานให้ตัวเองไปนั่งเรียนก็อาจจะยากหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูใน YouTube ก็ได้ ซื้อคอร์สก็ได้ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ใครสะดวกเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss Bis dann Ciao.